ณ ร้านสเต็กแห่งหนึ่ง ผมไม่บอกหรอกว่าอยู่ที่ไหน ชื่อร้านว่ายิ้มยิ้มสเต็ก ตลาดพลูนั่นแหละ ชายหนุ่มคนนี้เขาก็ได้เดินเข้าไปในร้าน ไฟช่างสลัวสลัวเหลือเกิน แต่บรรยากาศช่างอบอุ่น
ชื่นใจ
เขาได้สั่งเมนูมากมายมาวางอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมด แล้วเขาก็ค่อยๆบรรจง ถ่าย บ๊ายบาย ว้าว ช่างน่ากินซะเหลือเกิน จากนั้นเขาก็ได้หยิบช้อนขึ้นมา หยิบส้อม หยิบส้อม ไม่ใช่ช้อน ส้อม ส้อม แล้วเขาก็ได้เอื้อมมือไปหยิบซอส ซอสในนั้นก็คือซอสพริก เอาทำไมไม่เอาซอสมะเขือเทศล่ะ เพราะหนุ่มคนนี้เขาไม่ชอบมะเขือเทศเขาชอบซอสพริก เขาได้หยิบเฟรนช์ฟรายขึ้นมากินหนึ่งชิ้น อร่อยมาก แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น อืม ก็ยังอร่อย เข้าท่าดีนะครับ จากนั้นเขาก็ได้ใช้มีดหั่นหมู หั่นเข้าไป โอ้ เหนียวเหลือเกิน หั่นยากไม่ขาด จากนั้นเขาก็ขึ้นมาโชว์ เขาเอาเข้าปาก อืม เข้าท่าดี เข้าท่า เข้าท่า เมนูถัดไปเขาก็ได้มากินสลัด สลัดปลาทอด ใช้ช้อนส้อมเขี่ยผักขึ้นมาอย่างเบาบาง แล้วก็เอ้าเข้าปากไปแล้ว อืม เข้าท่าดีนะครับ เอาอีกสักหน่อย อือหือ งำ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  กลมกล่อม เมนูต่อมาก็คงจะหนีไม่พ้นเกี๊ยวซ่า ที่หลายๆคนโปรดปรานเข้าปากไปแล้ว อือหือ ใช้ได้เข้าท่าดีนะครับ โอเค อร่อย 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 ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ